เมื่อความอาฆาตสุกงอมเต็มที่ แม้พระพุทธองค์ก็ไม่เว้น ห้าร้อยหนึ่ง ชีวิตดับสิ้น และผู้จุดไฟแค้นยังไหม้อยู่ในอเวจี พระนางมาคันธิยา ธิดาพราหมณ์ผู้เลอโฉมแห่งแคว้นโกรุ บิดาห่วงนักหนาไม่เคยเห็นใครคู่ควร แต่ด้วยพระญาณพระพุทธองค์ทรงเห็นว่าบิดามารดาของนางจะบรรลุธรรมได้แน่ จึงเสด็จไปโปรด เมื่อมาคันธิยพราหมณ์ได้พบพระพุทธองค์ก็กราบทูลขอยกธิดาให้ พระองค์ตรัสว่า แม้นางตัณหาอรดีและราคางามดุจทิพย์ยังมิอาจทำให้เราหวั่นไหว ไฉนจะพอใจหญิงผู้เต็มไปด้วยมูดและกรีด เราไม่ปรารถนาจะถูกต้องแม้ด้วยเท้า ถ้อยคำนี้ทำให้บิดามารดาเห็นแจ้งในสังขาร บรรลุอนาคามีทันที แต่นางกลับจำฝังใจว่าเป็นการดูหมิ่นนางต่อหน้าผู้คนมากมาย ภายหลังนางได้เป็นมเหสีของพระเจ้าอุเทนเมืองโกสัมพี จึงจ้างคนมาด่าทอพระพุทธเจ้า พระอานนท์ทนไม่ไหวขอเสด็จออกจากเมือง แต่พระพุทธองค์ตรัสว่า
อานนท์ การอดทนลูกศรอันมาจากทั้งสี่ทิศ ย่อมเป็นภาระของช้างซึ่งก้าวลงสู่สงครามฉันใด การอดทนต่อถ้อยคำอันคนทุศีลเป็นอันมากกล่าวแล้ว ก็เป็นภาระของเราฉันนั้นเหมือนกัน มนุษย์ผู้ฝึกตนให้อดทนต่อคำล่วงเกิน ประเสริฐยิ่งกว่าม้าศึก ช้างศึกใดๆ ไม่เกินเจ็ดวัน เสียงด่าก็จะเงียบไปเอง
แผนล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไฟแค้นสุมอก นางจึงหันมากำจัดเหล่าสาวก เมื่อรู้ว่าพระนางสามาวดีและนางกำนัลห้าร้อยคน เลื่อมใสพระพุทธองค์จนสำเร็จพระโสดาบัน นางร่วมมือกับอา ปิดประตูปราสาทขังพระนางสามาวดีและบริวาร แล้วจุดไฟเผา ห้าร้อยหนึ่งคนไม่มีใครรอด พระเจ้าอุเทนสืบจนรู้ความจริง วางอุบายให้นางรับผิดพร้อมญาติพี่น้อง ทั้งหมดถูกฝังในดินครึ่งตัว จุดไฟเผาและถูกไถครูดจนกลายเป็นปุ๋ย ส่วนพระนางมาคันธิยาถูกเฉือนเนื้อทอดในน้ำมันเดือด บังคับให้กินซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนสิ้นใจ ไฟอาฆาตเผาผลาญผู้จุดเสมอ และยังคงลุกต่อในนรกอเวจี เชื่อด้วยปัญญาศรัทธาให้มันจริง อย่าลืมกดติดตามและสนับสนุนช่องด้วยนะครับ และพบกันใหม่ มะอะอุ